สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยนันท์ น้ำคำนะครับ รหัสนักศึกษา 65121130204 นะครับ ครับ ข้อที่ 11 นะครับ จงแปลงเลขฐานนี้ของฐาน 8 เป็นฐาน 16 นะครับ ครับ วิธีทำนะครับ ครับ วิธีทำ ผมจะใช้การเทียบเหมือนเดิมครับ เทียบเลข ตั้งโจทย์กันครับ 2 5 6 0 2 ฐาน 8 ครับ ฐาน 8 มีเลขประจำฐานของมันคือ 4 2 1 นะครับ หรือมาจาก 2 กำลัง 0 2 กำลัง 2 2 กำลัง 3 นะครับ มีเงื่อนไขอยู่ เงื่อนไข 2 เงื่อนไขนะครับ คือ 0 นี้เราจะไม่ใช้นะครับ 0 นี้คือไม่ใช้นะครับ 1 นี่คือเราใช้นะครับ นี่ครับ เงื่อนไข คือเราจะแปลงจากฐาน 8 ให้มาเป็นฐาน 2 ก่อนนะครับ ฐาน 2 ก็จะมีแค่เลข 0 กับ 1 นะครับ ครับ ที่เราก็ดึงตัวแรกลงมาครับ คือเลข 2 ครับ 3 ตัวนี้อะไรบวกกันแล้วได้ 2 ครับ 4 ไม่ใช่เราก็ใส่ 0 ไว้ก่อนครับ คือ 2 บวกตัวมันเองก็คือได้ 2 ครับ แล้วก็ใส่ 1 ลง 2 1 เราไม่ใช้ครับ เราก็ใส่ 0 นี่เลข 5 ครับ 4 2 1 เทียบไว้เหมือนเดิมครับ 3 ตัวนี้อะไรบวกกันแล้วได้ 5 ครับ ก็คือ 4 กับ 1 ครับ แล้วก็ใส่เลข 1 แค่ตรง 4 กับ 1 ครับ นี่ครับ 2 ไม่เกี่ยวเราใส่ 0 ครับ 6 4 2 1 เหมือนเดิมครับ อะไรบวกกันแล้วได้ 6 ครับ ก็คือ 4 กับ 2 นะครับ ก็ใส่ 1 แค่ตรงเลข 4 กับเลข 2 ครับ ที่เลข 0 ครับ เลข 0 ไม่มีอะไรบวกกันได้เลยครับ เราก็ใส่ 0 ไปทุกตัวครับ ทีนี้เลข 2 ครับ ก็คือตัวมันเองครับ ทีนี้ครับ เราได้เลขฐาน 2 ก็คือ 0 1 0 1 0 1 1 1 0 0 0 0 0 1 0 นะครับ เลข 0 ข้างหน้าผมจะยังไม่ตัดออกนะครับ ทีนี้ เราจะมาหาเลขฐาน 16 กันครับ ทีนี้เราจะแยกออกมาเป็น 4 ตัวนะครับ ฐาน 16 ก็คือแยกเป็น 4 ตัวครับ นี่ครับ อันนี้ผมใส่ 0 เพิ่มไปตัวหนึ่งครับ ทีนี้เลขฐาน 16 จะมี เลขประจำฐานอยู่ 4 ตัวครับ ก็คือ 8 4 2 1 8 4 2 1 8 4 2 1 ครับ ก็เขียนไว้แบบนี้ครับ เขียนให้มันตรงเลขกันครับ ทีนี้เรามา ดูกันครับ ตัวเลข 1เนี้ยตรงกับเลขไหน เราก็เอาเลขนั้นดึงลงมาครับ เนี่ยเลข1นี้ตรงกับเลข2เราก็ดึง2 0นี้ 0นี้เราไม่เอาครับ 1ตรงกับเลข8เราก็ดึง8ลงมา ให้ตรงกับ1ตรงกับ2ตรงกับ8ตรงกับ2ตัวเดียว ทีนี้ เราก็เอาเขียนลงมาข้างล่างครับ 2 ในนี้คือเอามาบวกกันนะครับ บวก ก็เป็น 11 อันนี้ 8 อันนี้ 2 11 ก็คือตัว b นะครับ ทีนี้คำตอบของเราครับ ก็คือ 2 b 8 2 ครับ นี่ครับฐาน 16 เสร็จเรียบร้อยครับ คำตอบ